ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการบำเพ็ญสมาธิภาวนาต่อไป วันก่อนได้แสดงถึงนิวรณ์ ในข้อถีนมิทะ ซึ่งในข้อถีนมิทะมีธรรมคือในอนุสติ ที่จะพึงละด้วยหลายข้อ จะยกไว้แสดง ในคราวแสดงอนุสติ วันนี้จะได้พูดถึงนิวรณ์ข้อที่ 4 คืออุทธัจจะกุกุจจะ อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน กุกุจจะความรำคาญ ทั้งสองอย่างนี้เป็นอารมณ์ให้ใจ คิดพล่านโดยไม่มีจุดหยุด และมักจะเป็น ปรุงแต่งเรื่องความเหล่านั้น ให้รุนแรงขึ้นบ้าง ยืดยาวบ้าง หรือโศกเศร้าขึ้นบ้าง จนอะไรอาวรณ์บ้าง หรือไม่ก็ คิดเรื่องราวต่างๆ พอเรื่องนี้จะจบก็กระโดดไปอีกเรื่องหนึ่ง พอเรื่องนั้นยังทันจบก็กระโดดไปอีกเรื่องหนึ่งจิตที่ ฟุ้งซ่านสายไปสายมากระโดดไปกระโดดมา นี่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ เมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใด ก็ไม่สามารถที่จะถึงซึ่งความดีคือสมาธิได้ ตามหลักที่ท่านสอนให้ปฏิบัติ ก็คือมรณสติในอนุสติเหมือนกัน นึกถึงความตาย ให้มากๆนึกถึงความตายให้ใกล้ชิดกับจิต หรือนึกถึงความตายของบุคคลที่น่าอนาถเช่นถูกรถชนแขนขาดขาขาด เลือดท่วมถนน ที่ได้พบได้เห็นภาพอย่างนั้นแล้วนึกถึงภาพเหล่านั้น ใจจะฝ่อใจจะสลด ใจสลดลงก็ลดอุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านลง หรือนึกถึงตัวเราเองที่เป็นโรคร้ายแรง จะต้องตายอีกไม่กี่วันนั้น ก็จะทำให้เกิดความสลดขึ้น หรือนึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในป่าที่ดุร้ายมีสัตว์ต่างๆดุร้าย เป็นต้น สมัยหลวงปู่มั่น ซึ่งท่านจะมักให้พระไปอยู่ในที่มีเสือชุกชุม บางทีความฟุ้งซ่านของจิตพอได้ยินเสือคราง หรือเสือร้องคำรามขึ้น ก็จะเกิดความกลัว และนึกถึงคำครูบาอาจารย์สอนให้รีบ สงบใจ ใจก็จะเกิดความสงบได้ง่าย เพราะมีความมั่นใจว่าเมื่อใจสงบแล้วไม่มีอันตรายใดๆ อันนี้ส่วนหนึ่งคือนึกถึงความตายอันจะมีแก่ตนได้แก่มรณสตินั่นเอง ประการที่สอง แก้อุทธัจจะกุกุจจะข้อนี้ก็คือการข่มใจ ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นต้นว่า เมื่อใจไม่ยอมหยุด มีแต่นึกคิด ให้พึงสังเกตว่า ใจที่คิดมากๆนึกมากๆส่งสายไปมาไปมาไม่มีจุดนั้น จะสังเกตได้โดยทั่วไปว่าลมหายใจเข้าและออกลมอัสสาสะปัสสาสะหายใจเข้าออกนี้แรงหยาบ ถ้าประคองลมทั้งเข้าออกนี้ให้เบาลงให้ประณีตลง ความฟุ้งซ่านก็จะลดลงไปตาม ถ้าให้ลมหายใจเข้าออกนี้ละเอียดลง หรือหยุดตัวขึ้น ความคิดเหล่านั้นก็จะหยุดตัวทันที เราลองสังเกตดูก็ได้เวลาฟุ้งซ่านอะไรมากๆกลั้นลมหายใจเข้าออก สักขณะหนึ่งเวลากลั้นลมหายใจความคิดก็หยุดทันที เพราะฉะนั้นลมอาสาสะปัสสาสะจึงเป็นเครื่องปรุงแต่งสังขารคือความคิด ให้เป็นไปในอาการต่างๆ ท่านจึงสอนให้มีความข่มใจ คือข่มใจไว้เช่น ข่มใจไว้เป็นพักๆเป็นขณะขณะ ไม่ให้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ค่อยผ่อนหายใจ และพอหายเหนื่อยดีแล้วก็ข่มใจใหม่ ทำอยู่อย่างนี้ สักครู่หนึ่งสักพักหนึ่ง แล้วก็คอยสังเกตดูว่า ความฟุ้งซ่านของเรานั้นเบาลงหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่เบาก็ทำในลักษณะเดียวกันอีก หรือไม่เช่นนั้นหายใจเข้ายาวๆมีสติรู้อยู่ แล้วก็หยุด แล้วก็หายใจออกยาวๆมีสติรู้อยู่แล้วก็หยุด คือไม่หายใจปกติหายใจเข้าออกยาวๆโดยมีสติคุมอยู่เสมอ จะมีอาการเหนื่อยหน่อยๆหรือไม่สะดวกหน่อยๆแต่ก็รู้อยู่ให้มีสติรู้อยู่ จะลดความฟุ้งซ่าน ต่างๆนานาประการที่ฟุ้งซ่านมีอยู่ได้ หรือมิฉะนั้น นึกในใจเร็วๆนึกว่าพุทโธนึกเร็วๆพุทโธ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 ในใจเร็วๆเพราะให้ใจนึกอยู่อย่างเดียวแล้วอย่างอื่นก็แทรกไม่ได้ มีสติรู้อยู่ที่ใจนึกว่าพุทโธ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 เร็วๆแล้ว สิ่งอื่นก็แทรกเข้ามาไม่ได้ ทำให้เป็นพักๆทำให้เป็นนานๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆผ่อนให้ช้าลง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  จนเหลือปกติของการหายใจ แล้วคอยสังเกตดูว่าลดความฟุ้งซ่านลดลงหรือยัง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีแล้วแต่สะดวกอันนี้เป็นอุบาย ครั้นทำได้พักครู่หนึ่งแล้วพึงสังเกตดูใจที่ฟุ้งซ่านคิดมากๆนั้นลดลงหรือยัง หรือแก้ทั้งสองวิธีการหายใจเข้าออก กั้นหายใจกั้นลมหายใจบ้าง กั้นลมหายใจแล้วก็พิจารณาถึงความตายบ้างกลับกันไปกลับกันมาก็ได้นี่เป็นเครื่องแก้อุทธัจจะกุกุจจะ ส่วนข้อ5วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ความลังเลสงสัยนั้นอาจจะมีได้หลายอย่างด้วยกันเป็นต้นว่า นึกว่าเอ๊ะจริตของเราเป็นอย่างไร ภาวนาพุทโธนี่ยังไม่สงบสักทีหนึ่ง หรือเราภาวนาไม่ถูก หรืออันนี้ไม่ใช่จริตของเราเราควรใช้อย่างอื่น ความลังเลสงสัยที่ยังไม่แจ่มแจ้งลงไปนี้เป็นวิจิกิจฉาทำให้ใจค้างติดอยู่แค่นั้น ตลอดจนการสงสัยสิ่งต่างๆสงสัยในพระพุทธเจ้าสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์ สงสัยในสิกขาบทสงสัยในข้อปฏิบัติ ต่างๆนานาประการเป็นวิจิกิจฉาทั้งสิ้น ข้อปฏิบัติ ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่คงถามใครไม่ได้ จึงควรปล่อยวางอารมณ์ที่สงสัยนั้นไว้ก่อน ปล่อยทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนไม่มีอะไรสงสัย แล้วก็ตั้งใจภาวนาไป ถ้าเมื่อในยามปกติแล้ว ก็ถามใครก็ได้ที่พอจะตอบปัญหาหรือให้เรารู้ได้หายสงสัยได้ แต่ท่านสอนให้ปฏิบัติ ในทางวิปัสสนาคือ พิจารณากายนี้ออกเป็นธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม มองดูธาตุดินคือกระดูก เกสาโลมานะขาทันตาตาโจ มังสังอัฐิเหล่านี้จนถึงมัทเกมัทลุงคัง หรือเพียงห้าข้อแรกเกสาโลมานะขาทันตาก็ได้ หรือ ไล่ไปนี่ผมขนเล็บฟันหนังนี่กระดูก นี่เอ็นนี่ตับไตไส้พุง ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นธาตุดินทั้งสิ้น หรือจะแยกโดยย่อๆเป็นหลักที่สำคัญก็คือ เนื้อเอ็นกระดูก ผมขนเล็บฟัน หนังนี่เป็นธาตุดิน นึกแยกออกไปจากกายนี้นี่กองไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ธาตุน้ำเลือดเหงื่อ น้ำเหลืองน้ำมูกน้ำตาต่างๆนี่เป็นธาตุน้ำแยกไว้ส่วนหนึ่ง ความอบอุ่นทางร่างกาย ไม่มีตัวไม่มีตนรู้สึกอยู่แยกความอบอุ่นไว้ส่วนหนึ่ง ลมหายใจเข้าลมหายใจออกและลมทั่วร่างกาย เป็นธาตุลมนี่แยกไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาพิจารณาว่า ถ้าเหลือจะธาตุดินตรงไหนเป็นตัวเป็นตน ตรงไหนเป็นเราเป็นเขา ถ้าเหลือจะธาตุน้ำตัวไหนเป็นตัวเป็นตนตัวไหนเป็นเราเป็นเขา หรือร่างกายนี้ มีเป็นอยู่ด้วยเพราะธาตุทั้งสี่ประชุมกัน ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งขาดไปหมดไป ร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้สิ้นชาติธาตุลมหมดไป ก็ตัดสินกันว่าชี้ชัดลงไปว่าตายทันที เป็นสภาพอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นร่างกายนี้ท่านจึงสอนว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือเป็นธาตุแต่ละอย่างละอย่างมาประชุมกันเข้า เหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง คำว่าบ้านนั้นไม่ใช่บ้านไม่ใช่เรือน ไม่ใช่กระท่อมไม่ใช่ต๊อบไม่ใช่กระต๊อบไม่ใช่ตึกไม่ใช่อาคาร สิ่งที่เรียกเหล่านี้เป็นสมมติขึ้น เพราะเมื่อแยกอาคารกระท่อมกระต๊อบบ้านเรือนเหล่านี้ออกแล้ว เอาไม้ไว้ส่วนหนึ่งเอาเหล็กไว้ส่วนหนึ่ง เอาหินเอาทรายไว้ส่วนหนึ่งเอากระเบื้องไว้ส่วนหนึ่ง ไปดูตรงไหนคำว่าบ้านคำว่าเรือนคำว่าตึก คำว่ากระท่อมคำว่ากระต๊อบ เป็นต้น ก็ไม่มี คำว่าหลังเหล่านั้นเลยคำเหล่านั้นจึงสมมติไว้เรียกชื่อขึ้น ไม่ใช่เป็นบ้านไม่ใช่เป็นเรือน เป็นวัตถุธาตุ ซึ่งเรียกว่าวัสดุต่างๆไม่ใช่บ้านไม่ใช่เรือนแต่ที่เรียกบ้านเรือนเรียกเรือนเพราะสิ่งเหล่านี้มาประกอบกัน ฉันใด กายนี้ก็เหมือนกัน แยกออกไปเป็นส่วนๆให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ว่ากายเป็นอย่างนี้อย่างนี้ การพิจารณาแยกส่วนกายเหล่านี้ให้มากเข้ามากเข้ามากเข้า จะทำให้หมดความสงสัยในความเป็นไปในสรีระร่างกาย และในที่สุดพิจารณาว่า ธาตุดินก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธาตุน้ำก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธาตุลมธาตุไฟก็เป็นเช่นเดียวกัน อันหนึ่งคำว่าทุกขัง แปลว่าต้องแตกสลาย อย่านึกว่าเป็นทุกข์ อย่านึกว่าเป็นทุกข์อย่างเดียว เพราะฉะนั้น ร่างรูปร่าง ที่มีชีวิต ซึ่งเรียกกันว่าสังขาร ที่มีวิญญาณ สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้น เป็นรูปร่างเป็นสัตว์เป็นบุคคล ด้วยธาตุ ที่มีชีวิตเรียกว่า สังขารที่มีวิญญาณ ส่วนต้นไม้บ้านเรือนภูเขา เป็นสังขารที่ไม่มีวิญญาณ เรียกตามศัพท์ สังขารที่มีวิญญาณเรียกอุปาทินนกะสังขาร สังขารที่ไม่มีวิญญาณเรียกว่าอนุปาทินนกะสังขาร สังขารทั้งสองประการนี้ทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ ทั้งตัวเราและคนอื่น ทั้งมนุษย์และเดรัจฉาน ไม่ว่าอะไรทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอไม่คงที่อยู่ได้ ทุกขัง ต้องแตกสลายไม่ยั่งยืน อนัตตา ห้ามกันความแตกสลายห้ามกันความเปลี่ยนแปลง บังคับบัญชาไว้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงไปเสื่อมไปแตกสลายไปในที่สุด เป็นสภาพไปอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงเรียกจุดนี้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ที่เรียกว่าคนนั้นคนนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะสมมติไว้เหมือนกับบ้านเหมือนกับเรือน คนนั้นชื่อนั้นนายดำนายแดงนายกนายขอสมมติไว้เท่านั้นเองชื่อนั้น ไม่ได้มีปรากฏมาตั้งแต่ครั้งแรกมาตั้งชื่อขึ้นถึงในภายหลัง เพื่อไว้สำหรับเรียกชื่อให้รู้เรื่องกัน เป็นสภาพอยู่อย่างนี้ เป็นไปตามเป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้น ใครก็ตามเกิดมาในตระกูลสูงปานกลางหรือตระกูลต่ำก็ตาม เป็นมนุษย์ก็ตามเดรัจฉานก็ตาม ก็จะมีสภาพเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมด เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตน พิจารณาอันนี้ให้มากๆจะเกิดปัญญามาก และเกิดความสงบด้วย เกิดปัญญาเกิดความสงบแล้วความที่เคยสงสัยเรื่องราวอะไรต่างๆก็หายไป เพราะมาพบความเป็นจริงมาเห็นจริง นี่คือการแก้วิจิกิจฉาเพราะฉะนั้นท่านยังกล่าวสั้นๆว่า วิจิกิจฉาแก้ด้วยการพิจารณาธาตุและเจริญวิปัสสนา นี่หมายความว่า ตอบเป็นการแบบตอบนักเรียนตอบ คือ วิจิกิจฉาเกิดขึ้นแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยการพิจารณากาย ให้เห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่หมายความว่าตอบเอาคะแนน ถ้าตอบเอาให้รู้ให้แจ้งให้กิเลสมันถอยไปเบาไป ก็ต้องพิจารณาดังได้กล่าวมายิ่งละเอียด มากเพียงใด ชัดเจนมากเพียงใด ก็จะ ลดลาวาศอกกิเลสต่างๆให้เบาบางลงไป จนคลายความยึดมั่นถือมั่นเมื่อความยึดมั่นถือมั่นไม่มีแล้ว จิตก็หลุดพ้นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น จึงเปรียบเหมือนเชือก อุปาทานเขามีอย่างนี้กามุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในกาม ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิไม่ยอมฟังใคร อัตวานุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง เหล่านี้เป็นเครื่องผูกมัดใจของบุคคล ให้ติดอยู่ ในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนั้น ต่อเมื่อได้พิจารณาจนเห็น เช่นพิจารณาโทษของกาม จนเห็นโทษของกาม พิจารณาให้เห็นความสวยว่าไม่ยั่งยืน พิจารณาอารมณ์ของกามว่าไม่ใช่สุขอย่างแท้จริง จนรู้จนเห็นปรากฏขึ้นกับใจ สิ่งนั้นก็จะสลายไปหายไปเพราะมารู้แจ้งตามความเป็นจริง เหมือนกับว่าเราเข้าไปในที่มืด มองอะไรก็ไม่ชัด เห็นเงานู่นบ้างนี่บ้างเห็นนั่นบ้างนี่บ้างก็นึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าในป่า เห็นเงาดำๆก็จะนึกว่าเป็นเสือเป็นหมี หรือเป็นอะไรต่างๆถ้าในป่าช้า ก็จะนึกว่าเห็นเงาดำๆมันเป็นผีเป็นสางเป็นเปรตเป็นปีศาจ นั่นเพราะอะไรความยึดทางจิตใจยึดมั่นถือมั่นจึงคิดเป็นไปอย่างนั้น ครั้นเมื่อเปิดไฟสว่างขึ้นแล้ว สิ่งดำๆที่ยึดมั่นนั้นก็หายไป ผีก็ไม่มีปีศาจก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี จิตที่ ขาดจากอุปาทานแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในกามุปาทานในทิฏฐุปาทาน ในศีลพัตุปาทานในอัตวานุปาทานก็ไม่มี คือความยึดมั่นในอารมณ์ที่น่าใคร่ ความยึดมั่นในความเห็นทิฏฐิ ความเห็นยึดมั่นในข้อที่เคยปฏิบัติมาว่าถูกว่าแท้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนไม่ยอม ผู้อื่นก็จะหมดไป เมื่อหมดไปใจก็สงบ เมื่อใจสงบ ธรรมะก็เกิดขึ้นกับใจคือความรู้แจ้งเห็นจริง คือพิจารณาอนิจจังอยู่อนิจจังก็จะปรากฏแจ้งเห็นจริง ความยึดมั่นถือมั่นก็หมดไป จิตใจก็พ้นจากกิเลสตามอำนาจของคุณธรรมนั้นๆเป็นพระโสดาบันบ้างสกทาคามีบ้างอนาคามีบ้างอรหัตผลบ้างอรหันต์บ้าง ตามกำลังที่ได้พิจารณาธรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้น นิวรณ์ทั้ง5ประการที่แสดงมานี้ เป็นเครื่องขวางจิตคือสมาธิ สมาธิที่เกิดขึ้นได้แล้วเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาดังได้อธิบายมา เพราะฉะนั้น สรุปความว่า กามฉันท์พึงพิจารณากายคตาสติและอสุภกรรมฐาน พยาบาทพึงเจริญเมตตากรุณา ถีนมิทะพึงเจริญอนุสติพุทธานุสติเป็นต้น อุทธัจจะพึงเจริญมรณสติ นึกถึงความตายอันจะมีกับตนและข่มใจไว้ วิจิกิจฉาพึงเจริญ ธาตุกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน คือแยกพิจารณาดังกล่าวมานี่เป็นคู่ปรับ กับนิวรณ์ทั้งห้า นิวรณ์ทั้งห้าประการนี้ เกิดขึ้นแล้ว ท่านมีอุปมาดังนี้ กามฉันท์ อุปมาเหมือนน้ำที่ผสมกับสีต่างๆยากที่จะสำรอกสีให้ออกได้ ย้อมให้เป็นสีนั้นสีนี้ตามความชอบจิตที่ชอบใจในอารมณ์ก็เหมือนกัน พยาบาท เหมือนน้ำที่เดือดพล่านถูกความร้อนหรือน้ำต้ม ย่อมเป็นเม็ดเป็นฟอง และมีไอแห่งความร้อน ใครถูกใครต้อง ก็ทำให้เจ็บ ให้เป็นอันตรายได้ พยาบาทจิตที่มีพยาบาทก็เช่นเดียวกัน ตามอาการแห่งความรุนแรงไม่รุนแรง ซึ่งเรียกว่าโทสะบ้างโกธะบ้างอุปาหนะบ้างดังได้แสดงมาแล้ว ถีนมิทะ เหมือนน้ำที่มีจอกและแหนปิดอยู่หน้าน้ำ ซึ่งไม่สามารถจะมองลึกลงไปในน้ำให้เห็นชัดได้เพราะถูกจอกและแหนปิดบังหน้าน้ำอยู่ อุทธัจจะกุกุจจะเหมือนน้ำที่มีระลอกคลื่น ซึ่ง ทำให้กระเพื่อมหวั่นไหวและขุ่นอยู่เสมอ ใจก็เช่นเดียวกัน วิจิกิจฉาเหมือนน้ำที่ผสมด้วยโคลนและตม คือทำให้น้ำนั้นขุ่น มองไม่เห็นสภาพแห่งความเป็นจริงของน้ำ ทั้งห้าประการนี้ เพราะฉะนั้น กามฉันท์พยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉา จึงเป็นเครื่องขวางกั้นจิตของบุคคล ไม่ให้ถึงซึ่งความดีคือสมาธิ ต้องปฏิบัติธรรมที่ตรงกันข้ามดังกล่าวมาแล้ว ใจของเราจะเป็นอารมณ์อันไหน ย่อมเราผู้นั้นย่อมรู้ได้โดยตนเอง นั่งอยู่ด้วยกันหลายๆองค์ องค์หนึ่งอาจจะมี นิวรณ์ข้อหนึ่งอีกองค์หนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นใจของเรามีนิวรณ์ข้อไหนพึงใช้ธรรมะ ที่แสดงมาแล้วเป็นเครื่องแก้ให้ถูกต้อง นิวรณ์จึงจะสงบลงได้ เมื่อนิวรณ์สงบลงได้แล้วจิตก็จะเป็นกลางและเป็นสมาธิ ด้วยประการฉะนี้ ดังนั้นต่อนนี้ไป พึงตรวจตราสภาพจิตใจของตน แล้วปล่อยวางอารมณ์นั้นเสีย หรือถ้าหากว่ามีความผูกมัดอยู่ก็ต้องแก้ด้วยธรรมะ ที่ตรงข้ามกับนิวรณ์ เมื่อจิตสงบดีแล้ว จึงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ด้วยความมีสติ จนฝ่าใจของเราจะสงบเป็นสมาธิภาวนา ดังนั้นต่อนนี้ไปพึงตั้งใจปฏิบัติในสมาธิภาวนา เพื่ออบรมจิตของเรา ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป